สวัสดีครับผมบังวันวันครับในวันนี้เราพาเด็กๆมาทำวัคซีน พาสองสาวน้อยใส่คิงมาเลยไหมครับมามาทำวัคซีน สองสามเรามีปีนทั้งเดียวเออ
ไม่อยู่
นี่นะครับ
ไม่อยู่แล้ว ไม่อยู่แล้วค่ะ
วันนี้ครบสองเดือนพอดี ขี่คลาดขี่คลาด
ไม่อยู่แล้วมันไม่อยู่แล้ว
มาถึงแล้วอันดับแรกก็คือชั่งน้ำหนักค่ะ ไปชั่งน้ำหนักเจ้าตัวเล็ก อะไรวะ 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 อ่าตอนนี้ก็ขึ้นตาชั่งแล้วนางหนู
ใส่
หนึ่งจุดศูนย์ห้าอะไรวะหูตกเลยสงสัยสงสัยอะไรวะเนี่ย
คอนเทนต์
ไม่ขยับเลยเอาละครับ อีกหนึ่งตัวก็หนึ่งจุดหนึ่งสองศ
นางไงเนี่ยลูก ตัวนี้มันไมู่ตัวนี้ไม่อยู่ไม่แน่ง
นย์ เอาจับเลยจ้า
ตัวนี้เขาอยู่ไม่แน่ง
มาแล้วคุณหมอก็วัดไข้นะครับผม
เอาขึ้นมาเอาขึ้นมา
อ่าเห็นหมอนี่มันก็มาข้างกีกัดเลยอ้าวกินยาถ่ายพยาธิกันก่อนเลยนางหนู ไปจ้า ขี่คราด
สั่งตัวสั่ง
เดี๋ยวฉีดยาวัคซีนรวม หนูกองเชียร์ร้องอยู่ข้างนอกแล้ว
เสียงแมวเหรอ เสียงมันเด็ก
ครับปึ้งวับปึ้งว่าฮาโรยไม่อร่อยเลยยาแต่ปัญญาไม่อร่อยนะ
อยู่ไหนเนาะ
เป็นพวย คือมั้งอร่อยนี่คืออาการซบนะครับผมเนื่องจากว่ากลัวคุณหมอ นี่กี่การหมอนะอร่อยอร่อยอร่อยอยากกลับบ้านหนูอยากกลับบ้านหนูอยากกลับอะไรกระซิบนะกระซิบกลางหูได้ลูกใช่ว่ามาได้ดิ ฮะ ฮะ
รู้กลัว
ฮะ ลูกกลัวแมวเนาะ แมวที่ร้องเต้นเนี่ยเนาะ แม่เออนายเอ็นดูกลัวกลัวกลัวแมวเนาะลูกหืม ฮ่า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  นี่แหละคุณนายปรับปึงโอ้โหใจเต้นเร็วตุ๊ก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 
กลัว
หนูคุณนายปรับปึง ตัวน้อย ปรับปึงปรับปึงว่าเสียงอะไรวะเทือนละเม็ด วันนี้น้องหนูปรับปึงตัวแรก จัดไป
โอ้ไม่แอะเลยไม่ย้องเลย
เบาๆไม่ได้เจ็บเลยไม่ร้องเลยหมอ
ไม่ย้องเลยมาเอา
หมอตุดเอาน้อยๆเอากลับมาใส่เข่งเหมือนเดิม เซฟนะลูกนอนนอนนอนแต่เซฟนอนจ้ะ นอนลูก นอนเลย เด็กแสบหลังนิดหน่อย
อันนี้มีคนจองแล้วอะ
นี่น้องแปงพวย
สองตัวนี้ย่างค่ะตัวนึงมันไปแล้ว
อ๋อไปแล้ว
น้องแปงพว
ไปแล้วหนึ่งตัว
ย
แหมไม่ร้องกันเลยแต่ว่าเล่มโมไม้ไว้ที่รอบสองเลยร้อง
เอ อเดี๋ยวรอบสองร้องแน่ๆหมอว่า
รอบสองยังหน้าไว้ก่อนกลัว
หมอตุดเอาน้อยๆ
เสร็จแล้วครับ อ่าโอเคค่ะเสร็จแล้ว
ไม่หรอกมันปวดแขนไง
อื มถ่ายพยาธิเสร็จแล้ววัคซีนเสร็จแล้วเราก็เอากลับมาลงเข่งเหมือนเดิม
เอ อ
นี่ตอนนี้ก็คือเรียบร้อยทั้งคู่เลยนะโต๊ะก็ไปคนละเข็ม ยาถ่ายพยาธิคนละหนึ่งกระบอก ไอ้ยา ไม่โดดดื้อมั้งลูกเจ็บไหมคะสัมภาษณ์หน่อยครับ สัมภาษณ์เด็กฉีดวัคซีนหน่อย เป็นไงบ้างคะ เป็นไงบ้างหนูเป็นไงบ้าง ฮะ หนูเจ็บไหม น่าจะไม่เจ็บไม่ได้ยินเสียงร้องสักอิเลย เก่งมากๆเลยเด็กๆไม่ได้ยินเสียงร้องของเด็กๆเลย นี่ตอนนี้เด็กๆกำลังรอกลับบ้านนะครับผม รอใบ วัคซีน เตรียมกลับบ้านจ้า นะครับนี่ก็เป็นประสบการณ์ของเด็กๆในการทำวัคซีนครั้งแรกครบหกสิบวันแล้วก็ยาถ่ายพยาธินะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งช่องหมาจังฮู้กันนะครับนะไปเลยสวัสดีครับผม